มีหลากหลายพันธุ์นานาพันธุ์เยอะมากครับ คำว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยคือ เป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยยังไม่มีการบันทึกต่างๆนะเป็นข้อมูลหลักฐานนะ เราจะพบเพียงภาพเขียน อย่างที่นี่เป็นต้นนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเท่านั้นนะครับแต่บันทึกเป็นลักษณะการบันทึกเป็นเอกสารเป็นตัวอักษรเนี่ยยังไม่มี เป็นสีแดงๆครับนี่ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่วัด เลิศสวัสดิ์ครับ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะฮะ หรือวัดเขาจันงามนะครับวัดแห่งนี้เป็นวัดสาขาของวัดหนองป่าพง สาขาที่ 34 นะครับ ถือว่ากล่าวถึงวัดหนองป่าพงก็คือวัดของหลวงพ่อชานั่นแหละครับนะเพราะว่าท่านก็มีสาขาวัดเยอะนะหลวงพ่อชาสุภัทโท พระสายหลวงปู่มั่นนะ ตอนนี้เราจะมาเที่ยวที่นี่กันนะครับ วัดเลิศสวัสดิ์เขาจันงาม ที่นี่นอกจากจะเป็นวัดป่าที่ มีความสงบร่มรื่นแล้วนะ ยังเป็น วัดที่มี โบราณสถานอยู่ด้วย เพราะว่าพบภาพเขียนสีครับในยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุราวๆ 4,000 ปีเลยนะครับ เก่าแก่มากครับก็เลยจะพามาชมนะวันนี้นะอันนี้เป็นบรรยากาศเข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ พอดีว่าเดินทางกลับบ้านนะเป็นทางผ่านพอดีก็เลยแวะชมก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านที่ขอนแก่น เข้าเขตวัดแล้วครับวัดเลิศสวัสดิ์เขาจันงาม ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ สาขาที่34วัดหนองป่าพง เข้าไปเลยครับ บรรยากาศสุดยอดมากร่มรื่นมากเลยครับ โอ้โหร่มรื่นจริงๆนะเป็นวัดป่าครับ ครับมาถึงแล้วนะครับวัดเลิศสวัสดิ์นะ เข้ามาถึงปุ๊บก็ได้ยินเสียง เทศนานะปฏิบัติธรรมนะมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมกันที่นี่นะเพราะว่าเป็นวัดป่า สายวัดหนองป่าพงหลวงพ่อชาสุภัทโทนะสาขาที่ 34 ครับ วันนี้ก็เลยพามาเที่ยวบรรยากาศแบบดีๆนะสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็มีโบราณสถานให้ชมด้วยนะถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งสำหรับท่านที่ นิยม ท่องเที่ยววัดแล้วก็ชมโบราณสถานนะอันนี้เก่าแก่มากด้วยนะยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะ โอ้โหบรรยากาศดีเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เสียงสวดมนต์นะ ภาพเขียนไปทางนี้ครับมีป้ายบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะดูบรรยากาศโดยรอบตรงนี้ก่อนนะ นี่ฮะโอ้โหร่มรื่นจริงๆครับถ้าเกิดว่าท่านอยู่ภาคอีสานนะเดินทางกลับบ้านควรแวะนะครับจะแวะขาไป หรือว่าขากลับมาทำงานกรุงเทพก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะดูตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าอย่างไร ป้ายจากกรมศิลปากรนะสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาได้กล่าวไว้ว่าค้นพบครั้งแรกนะปี 2520 นะครับภาพเขียนนี้ เป็นภาพเขียนสี บริเวณเพิงผาหินทรายขนาดใหญ่ครับสูงจากพื้น 3-4 เมตร เขียนด้วยสีแดงครับแสดงเรื่องราวกิจกรรมต่างๆของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ครับอายุ 3,000 ถึง 4,000 ปี ก็เป็นยุคโลหะแล้วนะครับ ประกอบด้วยภาพมนุษย์ 32 ภาพครับแต่งกายคล้ายสวมผ้าผืนเล็กๆก่อนที่จะขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพจำลองที่เขาเขียนไว้นะครับเพื่อ ให้ดูลักษณะนะก่อนที่จะไปชมภาพจริงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ภาพเลี้ยงลูก ภาพล่าสัตว์ในนี้จะเป็นสุนัขครับ ภาพพิธีกรรม คนแก่กับเด็ก เหมือนเครื่องแต่งกายนะที่ห้อยๆที่เขาบอก มีภาพชายหนุ่ม ก็จะขึ้นไปทางนี้ครับ ตรงนี้จุดปฏิบัติธรรมนะเห็นพระอาจารย์ <laughs> สอนด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะดุด้วยนะครับ ขอให้ตั้งใจกันนะเวลาปฏิบัติธรรม <laughs> พระอาจารย์สอน สิงโตตัวนี้ครับ ปั้นนะเป็นช่าง ที่สร้างขึ้นทำขึ้นนะก็คือช่างบรรจบ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2539 ถ้าเกิดเขียนมาอย่างนี้ครับต่อไปก็ จะได้รู้นะว่าสร้างเมื่อไหร่อย่างไรนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปทางนี้เลยครับ โอ้โหร่มรื่นเข้ามาแล้วแบบเย็นเลยอ่ะบรรยากาศแบบเย็น สดชื่นนะ โอ้พันไม้นานาพันธุ์เลยครับเพราะว่าด้านบนเนี้ยผมขึ้นมาเนี่ยอยู่บนเขานะ หูจะอื้อๆเลยครับพอขึ้นมาด้านบนถึงที่วัดแห่งนี้แล้วนะ แล้วแต่ละจุดเนี่ย ที่วัดแห่งนี้ครับจะติดชื่อของพันไม้ต่างๆไว้ด้วยนะครับ เช่นนี้บอกว่า ทองหลางน้ำอย่างนี้นะนี่มีชื่อวิทยาศาสตร์ มีชื่อวง ชื่อพื้นบ้านเห็นไหมฮะ ทำติดเป็นความรู้ทางธรรมชาติวิทยาด้วย ได้หลายอย่างนะมาที่นี่ถ้าเกิดมาปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับ มาชมธรรมชาติรู้จักชื่อต้นไม้ต่างๆด้วย มาชมภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะ ได้หลากหลายเลยครับมาที่นี่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะ มีรอยพระพุทธบาทที่จำลองขึ้นนะโอ้โหสวยงามยิ่งใหญ่อลังการนะเนี่ยเขาจะเขียนป้ายไว้เนี่ยครับ ว่ามีรอยพระพุทธบาท4 รอยด้วยแต่เป็น พระพุทธบาทจำลองที่สร้างขึ้นนะแต่สวยงามครับ
หน่อย
อ๋อตรงนี้เขตงูเหรอครับ <laughs> อ๋อ หลวงพ่อครับอันนี้เขาปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ
นักเรียนมาเข้าค่าย
อ๋อไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมด้วยครับเห็นพระอาจารย์เคร่งทีเดียวเชียวเลย <laughs> ครับขอบคุณครับ
เนี่ยเดินไปแล้วก็มองดูก็แล้วกันมันไม่ค่อยนั่นหรอก
ครับ
หมู่นี้ไม่ค่อยเจอ
เป็นกุฏิถ้ำยุคตั้งวัด
ใช่
ตั้งแต่เริ่มตั้งวัดก็คือว่าอยู่กุฏิตามถ้ำ
อยู่กุฏินี้ก่อนพระที่มา
อ๋อเป็นแบบถ้ำใช่ไหมครับ
พระมาอยู่ก่อน
ครับ
เป็นถ้ำ
ครับครับ
แต่มันจะไม่ค่อยนั่นแล้วเพราะไม่มีพระอยู่
ครับครับครับ
แต่มีกุฏิอยู่หลังหนึ่งอยู่ขวามือเนี่ยแล้วก็เดินเลยเข้าไปนิดนึงก็จะถึง
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปชมกุฏิ ซึ่งแต่เดิมนั้นก็คือว่ายังไม่มีการก่อสร้างอะไรใช่ไหมครับก็จะเป็นถ้ำที่พระมาอยู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดจริงๆเนี่ยธรรมชาติมากครับ เมื่อกี้ถามหลวงพ่อนะหลวงพ่อบอกว่านักเรียนมาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมครับ <laughs> โดนพระอาจารย์ สั่งสอนเยอะเลยนะครับบอกว่าให้ตั้งใจเยอะๆสวดมนต์ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ครับเมื่อกี้นี้ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ นี่ครับแต่ละจุดเห็นไหมฮะจะมีป้ายบอกชื่อต้นไม้ แบบมีหลากหลายพันธุ์นานาพันธุ์อ่ะเยอะมากครับ โอ้โหรกจริงๆป่านะ ลุยป่าแป๊บนึงครับ เข้ามายังรู้สึกว่าโอ้โหยุงเยอะเลยนะเนี่ย กลางคืนจะแค่ไหนครับขณะกลางวันนี่ยุงยังบินเต็มเลยตอนนี้ ขึ้นมาทางนี้ อ๋อ คือเป็นถ้ำ แล้วก็ก่อเนี่ยเหมือน มีช่องเข้าไปข้างในตรงนี้ครับ นี่ฮะ กุฏิถ้ำครับ ไม่มีคนอยู่แล้วนะตอนนี้ แต่ยุงเยอะจริงๆนะเพราะว่าเป็นป่าจริงๆ เดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูด้านบนหน่อยหนึ่งนะ เหมือนปิดไว้แล้วนะครับไม่ได้มีคนอยู่แล้วนะ โอ้โหหลอนเลยครับ เป็นถ้ำเข้าไปนะลึกเข้าไปแต่เขาจะเอาปูนมาโบกบริเวณปากถ้ำนี้ไว้เฉยๆนะฮะ มืดสนิทมาถึงจุดตรงนี้ครับเป็น พระพุทธลีลานะครับ ภาพสีจะมีป้ายบอกครับไปทางนี้ ใกล้ถึงแล้วครับแล้วก็จะมีป้ายนะให้ความรู้ เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคอีสานเลยนะเพราะว่า เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์แสดงว่าแถบนี้ก็คง เป็นที่อาศัยอยู่ของมนุษย์ ยุคโลหะนะถ้าเกิดว่า 3-4 พันปีนี่คือยุคโลหะแล้ว มีการใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ทำขึ้นจากโลหะนะก็เลยเรียกว่ายุคโลหะครับ เพราะว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยจะมียุคหิน แล้วก็เป็นยุคโลหะนะครับ ยุคหินนี่คือจะเก่าแก่กว่าบางทีเป็นล้านปีครับ แต่นี้หลักพันปีนะ 3-4 พันปีก็ เป็นยุคเหล็กแล้วนะรู้จักทำเครื่องมือต่างๆด้วยโลหะแล้ว คำว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยคือ เป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยยังไม่มีการบันทึกต่างๆนะเป็นข้อมูลหลักฐานนะ เราจะพบเพียงภาพเขียน อย่างที่นี่เป็นต้นนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเท่านั้นนะครับแต่บันทึกเป็นลักษณะการบันทึกเป็นเอกสารเป็นตัวอักษรเนี่ยยังไม่มี สวยงามนะสวยงามทางธรรมชาติ มีการประดิษฐานองค์พระพุทธรูปครับมีรูปหลวงปู่ชาด้วยนะ อ๋อนี่ครับ ภาพเขียนสียุคโบราณนะเขาเขียนป้ายไปตรงนี้แล้วก็เงยขึ้นไปครับ เป็นสีแดงๆครับนี่ อ๋ออยู่สูงทีเดียวนะตรงนี้ ประมาณ 3-4 เมตร เป็นภาพการล่าสัตว์นะครับเห็น คันธนูไหมครับแล้วก็มีรูปสุนัขมีรูปเด็ก มีรูปคนแก่ นี่ฮะ เหมือนถือไม้เท้านะนี่ แล้วก็มีรูปคนหนุ่มด้วย มีรูปเด็ก มีเครื่องแต่งกายแบบเป็นขนๆน่ะ นุ่งที่เอว แล้วก็ขึ้นมาบริเวณตรงนี้เพื่อไป สักการะรอยพระพุทธบาทสี่รอยจำลองครับ ไปอีก150 เมตรนะเนี่ยไปตาม ซอกหินตรงนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยนะมาที่นี่นะครับ ชมความงามทางธรรมชาติ ชมภาพเขียนสีโบราณ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ออกกำลังกายด้วย ใครจะมาปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติธรรมได้ด้วย เพราะว่าที่นี่เป็นวัดป่าครับสายหลวงพ่อชาสุภัทโท ตลอดทางจะมีป้ายติดไว้ แล้วก็ที่นี่ครับอนุรักษ์ต้นไม้ด้วยนะคือติดไว้โดยที่ เอาคล้ายๆเป็นลวดนะ รัดไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ตอกลงไปนะ150 เมตรครับ นี่เป็นพระสังกัจจายน์ ด้านหน้าพระสังกัจจายน์ครับก็จะมี องค์พระพุทธไสยาสน์ครับนูนต่ำเหมือนกัน สลักบนโขดหินครับ ถ้าเกิดว่าจะไปสักการะรอยพุทธบาทจำลองนะครับต้องเดินขึ้นไปทางนั้นครับตรงไปอีก ชมพระพุทธบาทสี่รอย ซึ่งตัวนั้นโอ้โหยอมรับว่าสวยจริงๆนะผมเห็นภาพถ่ายเข้ามานะ ถ้าเกิดว่าท่านมาวัดแห่งนี้แล้ว จะต้องมาให้ครบนะครับ ตามนี้เลยที่ผมพามาเนี่ย นี่รอยพุทธบาทอยู่ตรงนี้ครับ นี่ อ๋อน้ำขังด้วยตอนนี้คือฝนตกครับ อันนี้จะเป็นลานหินครับแล้วก็มีการสลักเป็น รอยพระพุทธบาทสี่รอยประทับกันนะครับซ้อนๆกันขึ้นมานะ ตั้งแต่ องค์ใหญ่นะครับแล้วก็เล็กลงไปเรื่อยๆ ตามความเชื่อก็คือว่า สร้างขึ้นตามคติความเชื่อ ของพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ที่ผ่านมานะครับผ่านมาแล้ว4พระองค์ ซึ่งในอนาคตจะมีองค์ที่5ก็คือพระศรีอริยเมตไตร นะนี่จะเป็น รอยพระพุทธบาท4พระองค์ก่อนหน้านี้ครับ นะครับเราจะเห็นนิ้วพระบาท จะเหมือนเป็นนิ้วนะฮะนี่1 2 3 4 5นะ แต่ละนิ้วนั้นเสมอกันครับ เป็นพุทธลักษณะครับ รอบพระพุทธบาทก็จะมีสลักนะสลักเป็นรูปตรงนี้เป็นพระแม่ธรณี เป็นรูปเทพครับ เป็นอักษรต่างๆโดยรอบพระพุทธบาท มียักษ์ด้วย โอเคครับสำหรับการนำเที่ยววันนี้นะครับด้านหลังผมก็คือ รอยพระพุทธบาทสี่รอยจำลองสลักขึ้นบนลานหินนะขนาดใหญ่สวยงามมากครับ ก็เป็นจุด หนึ่งนะที่ต้องมาถ้าเกิดว่าท่านเดินทางมาที่วัดเลิศสวัสดิ์แล้วก็มาให้ครบทุกจุดนะครับมาชมความงามแล้วก็มาชมภาพสีในยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับแล้วก็ มาดูนะประติมากรรม ในยุคหลังๆนะครับเช่นตรงนี้ สลักรอยพุทธบาทก็สวยงามเช่นกันนะฮะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ผมขอแนะนำนะสำหรับท่านที่เดินทางมาทางอีสานบ่อยๆนะครับหรือว่ากลับบ้านขากลับก็ได้นะครับ ขากลับเข้ากรุงเทพเนี่ยก็แวะเที่ยวชมที่นี่ก่อนนะรับรองว่าจะไม่ผิดหวังนะทั้งทางธรรมชาติวิทยา ทางประวัติศาสตร์แล้วก็ สงบจิตใจด้วยนะเป็นวัดสายวัดหนองป่าพงหลวงปู่ชาสุภัทโทนั่นเองครับวันนี้ก็พานำเที่ยวเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ